สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะมาอยู่ผม AAA 1412เหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนแนวมาเล่นเซิร์ฟพวกอันนี้กันดีกว่านะ ตัวหลักของผมเองนะครับเป็นตัวที่ว่ามีพรนะครับ มาเราลงเซิร์ฟหาลงเซิร์ฟโซเชียลกันดีกว่าครับมาหาตบพวกพรโหดๆเทพๆหน่อยละกันนะ มาเดี๋ยวผมก็จะมาหาไล่หาคนดีกว่านะ ก็ไม่รู้ว่าคนไปยิงกันตรงไหนมันเนี่ยเซิร์ฟโซเชียลเนี่ย เซิร์ฟนี้คนก็เยอะสุดนะเซิร์ฟคูณ100ครับตัวเซิร์ฟนี้เนี่ย ไป ก็ฝากถึงไอ้คนที่70หน่อยนะพอดีผมอยากเจอนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้นะก็ทักมาหาผมเลยนะคนลงท้าย70เนี่ยก็ได้ยินข่าวว่า พาทีมมาเนี่ยมีโปรมาด้วยเหรอ ใช่ป่ะครับก็ฝากนี้ก็มาครับไอ้ตัวนี้พอน่าจะโหดเลย ก็ไม่หวั่นนะแตกหนึ่งครับโดนหัวคมๆอ่ะ ก็คนแถวนี้ก็น้อยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันยิงกันแถวไหนนะ โอเคไอ้นี่ก็เป็นชื่อไทยด้วยเนี่ยคนไทยด้วยครับไอ้ตัวนี้เนี่ยแต่กี้นี่มันก็หลอยยิงหลังผมนะยิงอย่างแรงอะแต่ยังนะผมไม่ตายครับ แล้วก็มาหาหนึ่งหนึ่งกับน้องคนนี้หน่อยนะก็ขอวัดหน่อยละกัน มา ขอหัวคมๆหน่อยครับ แต่ครับล่วง แล้วก็เซิร์ฟที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเซิร์ฟที่ แบบว่าเจอพรโหดนะถึกๆเนี่ยแต่ผมก็พอยิงได้ครับหลักนี้เนี่ย
Wait for me.
เดี๋ยวเราลองมาวัดรอบที่2กันนะวัดน้องคนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปท้าเขาก็ไปเจออีกคนนึงครับ กับน้องคนลาวนะครับเดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนนะ ล่วงครับ คมๆเลยสะบัด แล้วก็มีตัวไหนไม่รู้มาครับอยู่ไกลๆเนี่ย โคตรไกลเลยแต่ก็ยองวัดมันดูนะ ผมยิงมันยังเจ็บอ่ะ ขอจับมันหน่อยแล้วกัน โห ยิงไม่โดนเลยเนี่ยยานี้ต้องไม่ได้ยักใกล้กับมันนะเนี่ย แล้วก็มีตัวขี่ม้าบนหัวผมเนี่ยจู่ๆก็มีตัวขี่ม้ามาครับแต่ก็จับมันหน่อยนะ ลวงโอ้โหอย่างถึกเลยไอ้เนี่ยพรถึกมากครับไอ้เจ้าเนี่ยแต่ก็แตกไปนะ แต่มันก็มีอีกตัวหนึ่งครับอยู่ข้างหน้าน้องผมนี่เอง ต้องไปจับมันแล้วก็ไม่รู้ว่าใครมาวะ หน้าตัวนี้ครับแต่น้องผมก็ยิงร่วงมันนะ คนก็เยอะพอสมควรครับแถวนี้เนี่ย โอ้ยกะหนึ่งหนึ่งก็ไปหนึ่งหนึ่งนะ โอเคเรามาหนึ่งหนึ่งกับน้องกึ่งนะน้องคนนี้เนี่ย มา ดูสิน้องจะโหดหรือเปล่า รอน้องพร้อมกันครับ
เอาเลยพี่เอาเลย
จัดมาเลยครับน้องชาย
เอาเลยพี่พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาแล้วพร้อมแล้ว
แล้วก็แตกครับเรื่องไปแต่ก็มารอบสองนะ มาดิ
เอาเหรอวะ
อย่างเจ็บ
เอาเหรอวะ
แล้วก็ล่วงไป
โอ้ไม่มีปืนธรรมดา
สวยครับแล้วก็มีตัวเสื่อมมานะ ใครไม่รู้เนี่ยปืนหนักอยู่ข้างหน้าผมเลยนะ
มันลุมยิงผมเนี่ย
แต่มันก็มีปืนหนักมานะ
เอ้า กล่องกูเยอะนะ
แล้วก็มีตัวเสือกมานะเป็นตัวปืนหนักนะครับตัวหน้าผมเนี่ย
เอ้ามันยิง
แต่ไม่รู้จะสู้มันได้ไหม
เอ้า ยิงกันเอง
โอ้โหปืนหนักด้วยแต่เรายิงมันแตกวะเนี่ย
พี่โปรใบสันพี่
เราเอาตัวที่อยู่ข้างหน้าเราก่อนนะไอ้ตัวนี้เนี่ย ไอ้นี่ปืนหนักครับ
ไอ้นั่นมันจะเข้ามาทำไม
โคตรถึกนะทุกคนแตกครับปืนหนักร่วง
เข้ามาเพื่ออะไรวะ
แล้วก็เหลือตัวหนึ่งนะไอ้ตัว M4 เนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยเราก็ซ้ำมันก่อนนะ โอ้โหอยู่ข้างล่างผมปะ มีคนมาแจมด้วยครับทีนี้ขอบวกกับมันหนึ่งหนึ่งหน่อยนะเข้ามาดิ
กูแข่งเองไม่ใช่ธรรมดา
โห
ไอ้หน้าชุดเต็มเล่นเลยแถวเนี้ย
มาดิ แตกครับโดนหัวคมๆสวย
ขอหัวขอชุดตรงหัวหน่อย
คนแถวนี้ก็เยอะด้วยนะนัวๆด้วยตอนนี้ผมก็โทรบริขอกับน้องเอ้ยมันมาวะ
กูแตก
มาดิเขายังไม่หวั่นนะ แต่ตรงนี้คนก็นัวจัดเลยนะดูดิจู่ๆก็มีตัวคนมาเพิ่มอีกแล้ว
แม่งเติมกระสุนลูกซองจัดเลยเจ็บว่ะ
เออพี่หน้าโล่งหน่อยน้องพี่หาเจอไม่เจอ
นะ นี่เราขอยิงหัวคมๆหน่อยแล้วกัน
เจอพี่เราเคยเล่นไงพี่เจอพี่เราเคยเล่นอ่ะ
ผมยิงมันเจ็บมากเลย ขนาดผมยิงไปหลายนัดไม่ตายน่ะ
อ๋อ
คือพอมันถึกมากครับ
ไปแล้วไอ้สัส
มา
ไอ้พี่เจอบ้านแตกอ่ะ
แต่ผมก็ไม่กลัวนะ
มือไข่กัน
ล่วง
Hi there. Don't shoot.
ฝึกเล่นใจโลใหม่ฝึกเล่นใจโลนี่อยู่
เก็บของกันนะครับ
ไม่ดิ
ไจโรมัน
มันก็เกิดอีกแล้วนี่เนี่ย
ไปก่อนพี่ ออกไปเก็บก่อน
ไจโรมันช่วยอะไรพี่
คุมเข้าไง ใช่
คุมปืนไงเอียงจองยิงไง
คุม
ตอนนี้น้องๆในทีมผมก็มากันนะ ก็น้องที่ว่าเล่นรู้จักกันนะครับบน
เออ
YouTube เองก็มาขอเล่นด้วยครับ แต่อันนี้มันก็เกิดรัวๆเลยนะไอ้นี่เนี่ย
พี่ขอ ฮัลโหลพี่ขอเตียงหน่อยนะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรผมมากันไปป่ะเราก็ขอวางเตียงก่อนนะ
ใช่ใช่ โอเคโอเคโอเค
มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ปืนหนักนะแล้วก็มีตัวหน้าผมเนี่ยก็ขอวัดหน่อยนะยิงคมๆหน่อยละกันแต่ก็มีร่อนครับไอ้นี่เนี่ย
ใช่ ร่อนด้วย ก็ไอ้นั่นไงพี่
โอ้ถึงเลยตัวนี้เนี่ย
เปลี่ยนปืนก่อน
ไอ้ตัวนี้เป็นปืนหนักนะ แต่ยิงมันตายยากมากครับไอ้ตัวเนี้ย ชุดแรด้วยล่วง
สวยสวยสวย
แต่ว่าคนก็เยอะนะเพียบเลยเนี่ย
ไม่ใช่พี่ปืนก้อนยังอยู่ในบ้านอยู่เลยพี่
ปืนก๊อปมันอยู่ข้างในครับน้องผมบอกไอ้พวกนี้เนี่ย
ก็อยู่ในบ้านก็อยู่ในบ้าน
ไปปืนก้อนนี่พี่
นี่ครับไอ้ตัวเดิมอยู่แล้วไอ้นี่เนี่ย
ปืนก้อนสุดก้อน
ไอ้หัวโล้นครับ
เนี่ย กูไม่ให้
ไอ้ตัวสีขาวนี่มาไม่หยุดเลยครับไอ้ตัวนี้มารอหลุด
ไอ้เหี้ยฉาก
ตัวก็จัดมันนะไอ้นี่เนี่ย
ไม่ให้ฉากไม่ให้ฉาก
ล่วงไป
ไหนวะ
หนวดจัดเลยอะ
เรื่องหมันไส้มัน
ไปพี่
คือตอนนี้คนในทีมผมก็หมั่นไส้นะไอ้นี่เนี่ย
ไปไหนเนี่ย
แล้วผมก็มาตายตรงนี้ด้วยเนี่ยแล้วก็มีไอ้ตัวขี่เบกาซัสมานะไอ้นี่เนี่ยแล้วก็ขอวัดกับมันหน่อยนะ
ไจโร
ดูสิเดี๋ยวผมก็จะเดินหามันเลยครับ แล้วก็รอพี่ๆผมวางเตียงให้นะ
ไจโรมันแหลกไหม
เจ็บหนักร่วง
ฮะเปิดเจโรแล้วแหลก
โอเค
อย่างคมอะ
ไม่ใช่
มันแหลกไหมล่ะ
ยิงหัวมันเป๊ะๆเลย สวยจัด
มันไม่เกี่ยว
เก็บของก่อนนะ
ไม่แหลกถ้าเปิดมันแหลกไหม
อู้มาอย่างเยอะเลยเนี่ยไปฟาร์มมาแน่นอนครับไอ้ตัวนี้เนี่ย
ไม่แหละไม่เกี่ยวกันเลย
เกี่ยวกันเลย
เดี๋ยวเรามาลุยต่อกันครับคนที่ผมก็วางเตียงผมแล้วเนี่ย
มีปืนเลยปืนเนี่ย
มันก็มีตัวล่อนด้วยนะพวกนี้เนี่ย
ตอบเดียว
มันเอาปืนหนักมากันละ
เดียว
ไอตัวปืนก๊อปมันก็ตายแล้วนะแต่ก็มีตัวล่อนมาครับ
เดียวเดียว
มันมีตัว
โดดลงนะ
ประตูหัวฟักทองอ่ะพี่
เรากำจัดไอตัวนี้ก่อนกันไอตัวนี้เนี่ยร่วงครับ
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา มีปืน สวยสวยสวย
ไม่รู้ผมจะยิงได้ไหมปืนหนักเนี่ยข้างหลังเนี่ย ร่วงครับแต่ผมก็ยิงมันเจ็บหลายนัดนะเนี่ยมันใส่ชุดไฮด้วยครับ
ฟักทองฟักทองจะแตกแล้ว
อะไรวะชุดพลังงาน
ขอชาร์จเล็กกันนะ
ไม่น่าใช่
ร่วงครับ
ชุดไทย
แตกไอ้ปืนก็ตายครับดูดิยังถึกเลยทุกคน
มีปืนป่ะมีปืนป่ะ
ถึกมากเลยอะโอเค
เก็บของให้หมดเลยพี่แม่งรีบของหมดเลย
เราก็ได้ปืนมานะปืนหนักมาหนึ่งกระบอกทุกคน
ตัวว่ายน้ำตัวว่ายน้ำตัวว่ายน้ำ
สวยนะเก็บของหมดเลย
เฮ้ยมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ
แต่มันก็มีตัวเหลือน้ำมานะ ใครไม่รู้เนี่ย
ฮัลโหลน้องมันอยู่ในน้ำฮัลโหล
แล้วก็มีตัวคนไทยมาหาผมนะไอ้ตีไทยเนี่ย ไม่รู้ว่าใครก็มาด่าผมด้วยเนี่ยว่าพวกผมไก่นะ นี่ก็มาวัดกับผมเลยดิ ถึกมากครับตัวนี้ก็ล่วงไป เตียงมันน่าจะอยู่แถวนี้ด้วยครับเตียงมันเนี่ย เราก็ดูของมันนะ วันไง ผ่านแล้วครับตัวข้างหน้า อย่างนี้ก็มานะโอ้ โหมาดิ แต่มันยิงผมเจ็บมากเลยเนี่ย สงสัยพรยิงแรงด้วยตรงนี้เนี่ย เตียงมันน่าจะหน้าผมนะ เตียงมันก็เกิดแล้วนะ
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
รอมันคว้าปืนก่อนนะ ล่วงไป แล้วก็ล่วงไป แจ๋วครับไปเราไปหาคนยิงต่อนะ มาเรามาตรงท่าเรือกันครับเอ้ยใครยิงผมเนี่ยเอ้ยสองตัวเลย มาดิ
พี่
ล่วงหนึ่งครับ
UFO มา UFO มา
ล่วงสอง ตอนนี้ UFO มาครับไอ้พวกนี้มีล่อน UFO นะ
UFO มา UFO มา
ไอ้พวกปืนหนักเนี่ยแต่ก็มีคนมานัวเยอะเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ตายตายเยอะตายเยอะตายตรงนี้
มองอะไรเงี้ย
ผมเกือบตายด้วยครับ
เซฟพี่มีเซฟ UFO มีเซฟพี่
เดี๋ยวก็ลองยิงนะยิงได้ไหม
เอาเลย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 
แต่ผมก็ยิงมันไม่โดนเลยนะ
น้อง
พยายามที่จะเคาะแล้วครับ
ไอ้นี่ไก่ไอ้นี่ไก่
แต่มันก็หนีไปนะ
โอ้เตียงเต็มเลยน้อง
นี่
เตียงเต็มเลยเตียงเต็มเลย
สวย แล้วก็ล่วงไปครับ
อืมเจ๊
พวกนั้นก็ไม่กล้าลงมาด้วยดิ แล้วก็มีใครไม่รู้อยู่บนหัวผมเนี่ย
ผมมาก
นั่นเป็นตัวเดิมครับ แต่ก็ล่วงไป
ที่ทำบ้านเลย
แต่ชื่อจีนนะครับ
ไปไปไป
แต่มันก็มีตัวหนึ่งนะปืนหนักผมไม่เห็นมัน ต้องหาดูแถวนี้ครับแต่ก็เจอแล้วมันยิงผมด้วยเนี่ยอยู่ไหนวะข้างหน้าครับเดี๋ยวนี้ก็มา
ไอโฟเหรอ
เจ็บหนักครับเดี๋ยวเขาได้ให้น้องก้าวเนี่ยโดดหลอยหลังมันนะ
โอเคเดี๋ยว
อยู่หน้าผมเลยครับ โอเคแล้วผมน่าจะฆ่ามันได้นะแต่มันก็เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนใครชอบดูฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับใครที่อยากให้เห็นผมเล่นเซิร์ฟผู้เล่นเก่าเนี่ย
คนกำลัง
อีกก็
ดี
มาได้ครับผม